ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมก่อนนะครับช่วงนี้นี่คลิปไม่แจ้งเตือนเลยนะครับไม่ขึ้นหน้าฟีดเลยนะครับ ช่องจะตายแล้วเนี่ยนะขอบคุณทุกคนที่กดมากแล้วผมขอบคุณการงามๆเลย อยากได้ผลปีศาจว่ะ โอ้โหมีถาวรโคตรเยอะ เพราะว่าผมเติมที่ลาวาบัคบริการเติม Robux มากถึง rate 5อีกทั้งยังมี game pass ที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมี ID ไก่ตันที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมอีกแล้วในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruit กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยมาเร็วไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ข้อมูลอะไรใหม่นะครับ เดี๋ยวผมได้ข้อมูลสำคัญมาอย่างหนึ่ง <laughs> เรียกว่าข้อมูลได้บอกว่าผมว่าไม่น่าได้วะ ผลปีศาจมันเกิดว่ะ เดี๋ยวนะ เข้าเกมมาก็เปิดเลยเพื่อนผมอยู่ในเซิร์ฟเลย เดี๋ยวหาแป๊บนึง ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับหาผลปีศาจมา พอสมควรเลยนะแบบ ถือว่านานนะไม่ได้ทำคลิปแบบหาผลเลยอะนะครับคือคลิปนี้มันสั้นจริงๆครับนะเพราะฉะนั้นผมขอยืดเยื้อคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับใครที่กำลังอยากจะรับชมเนื้อหาคลิปกอไปเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังทำให้คลิปในช่องมันยาวขึ้น <laughs> เดี๋ยวลงคลิป1 นาทีมันจะสั้นเกินไปไง ทำให้คลิปมันยืดยืนนิดนึง โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่วะ ทางนี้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  เจ๊คนเสือดาวหน่อยเว้ยวันเนี้ย กระดึบกระดึบ เจ๊ผลเสือดาวหน่อยมา มาเสือดาว ลีโอพาร์ด ไม่เคยได้เลย เห็นว่ามันจะมีหางนะครับถ้าเกิดเป็นผลเสือดาวอ่ะ นี่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย what the fuck ทุกคนผมสาบานได้ ผมสาบานได้ว่าก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้ ผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้มาดูก่อน ทุกคน ผมสาบานได้ ผมสาบานได้ผมพูดจริง ผมพูดจริง ๆ ผมเข้าเกมมาปุ๊บ ผมอัดคลิปเลย เพราะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นใน Discord ผมไม่ได้กะว่าจะหาผลด้วยซ้ำแต่มันเกิด what ขอโทษครับ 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 ขอโทษที่เสียงดัง ขอโทษที่เสียงดัง ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ย ผมสาบานได้ว่าผมไม่ได้มาดูก่อน ผมสาบานได้ โอ้โห ผมขอโทษทุกคนที่ทำให้หูแตกนะ <laughs> โอเค โอ้ผลเสือดาวผลแรกในชีวิต ทั้งชีวิตผมเพิ่งเคยได้ ไหนดวงดีจัง ไหนลองสุ่มผลสิเผื่อได้อีก โอ้ยผลเพชร เฮ้ย ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นมากโอเคครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหาในคลิปนี้กันดีกว่า โอเคครับเนื้อหาในคลิปนี้มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับมันสั้นๆนะครับ นี่ครับเรามาที่Discord ของ blox fruit นะครับแล้วมาที่ห้อง Server Announcement นะครับ Admin E นะครับ Just a warning นะครับนี่ก็คือคำเตือนนะครับใครที่พยายามจะรวบรัดนะครับหรือว่าพยายามใช้ผลประโยชน์จาก V4 หรือโพสต์ลง YouTube นะครับจะโดนแบน no exception นะครับไม่มีข้อยกเว้น เนี่ยครับก็ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจริงจังกับการที่จะแบบ แบนแล้วอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดว่า if you anything ถ้าเกิดว่าเรา ไปรวบรัดหรือว่าไปหาผลประโยชน์อะไรจากเผ่า V4 เนี่ยครับในอดีตนะก็ให้ you better say shiver me อันนี้น่าจะหมายถึงว่าให้เราเนี่ยบอกเขาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะแบนคุณได้นะ พี่ยับมึงแปลอะไรของมึงอ่ะเกิดหัดเสลดให้ดูอ่ะ เนี่ยอ่านเอาเลยอันเนี้ยอ่ะเพียงคำเตือนใครก็ตามที่ใช้ประโยชน์การแข่งขัน V4 และหรือโพสต์บน YouTube จะถูกแบนไม่มีข้อยกเว้นเมื่อก่อนไม่ได้บังคับแต่ตอนนี้บังคับหากคุณใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน V4 ในอดีตคุณควรบอกสั่นชั้นคุณควรบอกสั่นชั้นคืออะไรวะ น่าจะทักไปบอกปะเพราะตอนนี้ฉันอาจจะแบนคุณ ก็คือ feel แบบว่าใครทำคลิปปลอมก็โดนแบนอะนะครับซึ่งมันมาอีกแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปอีกรอบ อ่ะมาแล้วครับมันเอาอีกแล้วครับไอซีโร่มันเอาอีกแล้วครับนี่ครับมันเอาอีกแล้วครับ มันเอาอีกแล้วครับ นี่ครับมันทำเผ่าไซบอก V4 ครับเอาอีกแล้วครับ ของปลอมหรือเปล่าน่าจะของปลอมแล้วถ้าของจริงเขาคงไม่ปิดความคิดเห็นหรอกใช่ปะล่ะ ของปลอมเลยครับนะเตรียมตัวเลย นะลาก่อนนะไอพวกที่ชอบแบบ don't be stupid จริงไอพวก stupid อย่ามาดู มันไม่มีจริงเอ้ยมันมีจริงแหละแต่ว่ามันยังไม่มีอ่ะมันทำไงไม่รู้ นะครับทำลองเอาไม่เชื่อลองไปทำตามมันดูนะครับว่ามันจะทำได้ไหมเนี่ยเขาสอนทำด้วยเนี่ย นะครับ How I actually got Ming V4 dead as ไปเรื่อย ไปเรื่อยเลยมันไปเรื่อย อ่ะอีกช่องนึงอ่ะอีกช่องนึงนี่อ่ะ อันนี้ดูเนี่ยอ่ะโคนามิเนี่ยอ่ะอีกช่องนึงเนี่ย ถ้าเกิดแบบวันหนึ่งวันดีคืนดีเขาบอกว่าช่องโดนแบนเนี่ยเรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบเลยครับว่าทำไมถึงโดนแบนนะครับ นี่ครับผมแม็กสปอนเซอร์อันเดียวกันเลย นี่ครับดูนี่โหเป็นไง เผ่ามิงไอ้ยะ เอ้ยไม่เผ่ามิงเผ่าสกายเปียตื่นเป็นไงโอ้โหไม่เคย showcase ไม่เคยเลยมีแต่ตัดรูปมาแปะแปะแปะแล้วก็หาชุดมาใส่ ทำไปทำไมวะ หิวยอดวิวหรือไง bro อ่ะ now play under full moon อ่ะไปเรื่อยมึงไปเรื่อยเลย เนี่ยโอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะใครที่เห็นเพื่อนๆทำคลิปเกี่ยวกับ V4 ก็ระวังโดนแอดมินแบนนะข้อหาว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะ ก็ผมไปแล้ววันนี้